โอเครูปแผงคอมันก็ได้ครับ อ่ะรูปเลยครับ รูปเลยครับ โอ้สวยครับผู้ชมครับคุณตาหันหน้ามาหน่อยครับ โอ้นะครับผู้ชมตัวนี้ไม่ขายอยู่ด้วยกันมานาน ให้เขาล้มตามธรรมชาตินะผู้ชมครับโอ้เยี่ยมมากเลยคุณตาเนี่ยครับผู้ชมดูหน้าของคุณตาไว้นะครับเนี่ยครับ น้ำใจงามมากๆเลยนะผู้ชมขอบคุณมากเลยครับคุณ พ่อพันธุ์นะผู้ชมครับให้ลูกสีแบบว่าสีมันเลยสีสีเม็ดมะขามเลยผู้ชมครับเนี่ย โอ้สวยจริงครับตัวนี้ครับผู้ชมครับ นี่ครับผู้ชมบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่ปลูกหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นคอกวัวนะครับ เนี่ยครับผู้ชมมีคอกวัวอยู่สองคอกนะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่เก็บฟางไปในตัวครับผู้ชมครับเป็นคอกบ้านๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำความรู้จักกับเจ้าของวัวแล้วก็ วิธีการเลี้ยงวัวนะครับวิธีการคัดเลือกพ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ทำหมดเท่าไหร่ครับคอกพวกนี้
อันนี้ของคุณตาก็หลายหมื่นอยู่นะ
อ๋อหลายหมื่นใช่ไหมครับอันนี้ของคุณตาใช่ไหม
ครับเดี๋ยวของผม เทปูน
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ โอ้ทำหมดเท่าไหร่ครับคอกนี้
อันนี้หลายอยู่
หลายอยู่ใช่ไหมครับขังวัวได้กี่ตัวครับ
ครับอันนี้ขันพวกขันชิดๆกันกับได้เจ็ดตัวครับ
อ๋อนี่ผู้ชมครับคอกบ้านๆเลยเนาะ
ลูก ลูกคอกเดียวกัน
อ๋อลูกคอกเดียวกัน
เลยมันไม่ค่อยมันไม่ชนกันเลยผูกได้อยู่
อ๋อครับผม เนี่ยผู้ชมเป็นเป็นพื้นที่คอกนะครับ แล้วปลูกหญ้าในเปียตรงไหนครับ
ก็อยู่ในสวน
โอ้ผู้ชมครับ นู่นหญ้าในเปียอยู่นู่นครับ ผมบอกไว้ก่อนครับใครที่มีหญ้าเนเปียมีพื้นที่ปลูกหญ้าเนเปียขนาดนี้ในในพื้นที่ตรงนี้ครับเศรษฐีผมยอมผู้ชมครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับผู้ชมผมว่าผมมาเจอเศรษฐีแล้วผู้ชมครับโอเคครับผมขอบคุณครับผู้ชมครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มซูเปอร์
ซุปเปอร์แม็ก
ซูเปอร์แม็กนะครับของคุณตาคุณตาชื่ออะไรครับ
เบิ้ม
ชื่อเบิ้มนะครับโอ้โหผู้ชม มันใหญ่เลยครับคุณตาโอ้ ผมว่าผมมาอาณาจักรวัวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้วัวกี่ปีครับคุณตา
สี่ปีครับ
สี่ปีตัวนี้มีราคาใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสนใจก็โทรมาถามเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมนี่ครับโอ้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมครับผมหายเหนื่อยแล้วผู้ชมครับเจอตัวนี้อันนี้ชื่ออะไรครับคุณตา
นายชื่อจัมโบ้ครับ
ชื่อจัมโบ้อันนี้วัวพันธุ์อะไรครับตา
พัน รามัน
บรามันใช่ไหมครับแล้วคุณตารับผสมพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้ผู้ชม มันดุไหมครับตัวนี้
ดุ
ดุใช่ไหมครับ <laughs> ผมต้องอยู่ห่างๆแล้วทั้งนั้นนะผู้ชมครับอ๋อ โอ้สวยมากเลยผู้ชมครับดูโหนกมัน อือหือ เนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆครับตัวนี้ครับ ชื่อซูเปอร์ อะไรครับจัมโบ้ วัวกี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
ปีครับ
สี่ปี ให้ลูกสวยไหมครับตัวนี้
ให้ลูกสวยอยู่
โอ้แสดงว่ารับผสมพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับครั้งละเท่าไหร่ครับ
ครับ ครั้งละห้าร้อย
โอ้ <laughs> เอาจริงๆเหรอครับครั้งละห้าร้อยนะผู้ชมครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้นะผู้ชมครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า แปด สอง พื้นที่ให้บริการที่ไหนบ้างครับ
ก็แถวแถวบ้านเราเนี่ย
อ๋อแถว
แถวบ้านสนุกสุดสนามพวกอะไรแถวนี้
อ๋อในตัวจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ
ครับ
ก็โทรมาสอบถามได้เลยผู้ชมครับมีรถขนไปผสมเลยใช่ไหมครับ
ไม่จูงครับ
<laughs> โอเคผู้ชมครับจูงเอาครับผู้ชมโอ้สวยจริงๆนะผู้ชมครับตัวนี้ ราคาน่าจะเร้าใจน่าดูนะครับผู้ชมอืมเนี่ยครับผู้ชม โอ้สวยครับผู้ชมครับมีตัวอื่นที่อยากจะให้ดูบ้างไหมครับ ไหนครับอ๋อผู้ชมดูด้านซ้ายมือผมนะครับโอ้อีกแล้วผู้ชมให้วัวใหญ่ๆอย่างเลยครับอันนี้พันธุ์ชาเล่ใช่ไหมครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
นี่หกปีครับ
หกปีโอ้สวยจริงเลยครับผู้ชม รู้ตัวรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีวัวสวยครับนี่ <laughs> โอ้ผู้ชมครับไม่ธรรมดาครับตัวนี้ครับดูมันยืนคุณตาจับมันได้ไหมครับ
จับได้
อ่าคุณตาจับให้หน่อยให้ดูหน่อยครับผมจะได้ดูว่ามันสูงขนาดไหนครับผู้ชมครับนี่ ชื่ออะไรครับตัวนี้
นี่ชื่อเจ้าตั้ม
โอ้เจ้าตั้มครับโอ้โอ้ใหญ่จริงครับผู้ชมครับ โอ้ยืนนิ่งเลยผู้ชมครับ
ถ้าตัวนี้เชื่องอยู่ตัวนี้
ตัวนี้เชื่องใช่ไหมครับ แสงวัวชาเล่ส่วนมากจะเชื่องแล้วตาเนาะ เอาคุณตาลากมาทางนี้หน่อยครับให้ดูความยาวมันครับโอเครูปแผงคอมันก็ได้ครับ อ่ะรูปเลยครับ รูปเลยครับ โอ้สวยครับผู้ชมครับคุณตาหันหน้ามาหน่อยครับ โอ้สวยจริงครับผู้ชมครับ ดูขามันครับผู้ชมครับอู้ กี่ปีแล้วหกปีนะครับเนาะตัวนี้
นี่หกปีครับ
นี้เราผสมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งละเท่าไหร่ครับ
ครั้งละห้าร้อยครับ
<laughs> โอ้ราคามิตรภาพจริงๆนะครับผู้ชม ครั้งละห้าร้อยเองเหรอครับ
กันเองกันเอง
กันเอง ไม่เอากำไรมากใช่ไหมครับโอ้เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับ วัวตัวนี้ให้ลูกสวยไหมครับนี่
ครับผมนี่ลูกหลายตัวแล้วครับ
ตัวนี้ก็ อ๋อหลายตัวแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็มีราคาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าถูกใจเนาะ
ครับ
โอเคคุณตาปล่อยได้เลยครับเนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆนะผู้ชม วัวตัวนี้ให้กินอะไรบ้างครับ
ก็กินหัวอาหารบ้างนะครับแต่ หรือได้จะกินหญ้าแถวพื้นบ้านพื้นเมืองเราเนี่ยแหละ
อ๋อ กินหัวอาหารกินหญ้าพื้นบ้านของเราใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยงามจริงๆครับตัวนี้ครับมา มาครับมา
เลี้ยงแบบพื้นบ้าน
อ๋อเลี้ยงแบบพื้นบ้านใช่ไหมครับ โอ้สวยจริงๆครับผู้ชมครับตัวนี้ดูดูสิครับ ผสมห้าร้อยเองครับผู้ชมโอ้หาที่ไหนได้ครับ โอเคครับคุณตาปล่อยได้เลยครับ
ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นลูกจัมโบ้
อืม
ลูกสีแดง
ผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกของจัมโบ้นะครับลูกของเขาสีแดงๆนั่นนะผู้ชมครับโอ้
อยากจะชูเยอะนะ
ทำไมสีแดงมันสวยเม็ดสีแดงเม็ดมะขามนะตานะ เฮ้ยจัมโบ้ให้ลูกสวยนะเนี่ย ผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูลูกจัมโบ้ครับโอ้โหแม่ตัวนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
โอ้ แม่ไม่สวยนะ <laughs> แต่ลูกมานี่แดงเม็ดมะขามเลยนะผู้ชมนู่นนู่นนู่นครับ อุ้ยใช้ได้เลยครับงั้น แสดงว่าจัมโบ้ให้ลูกสวยนะตา เนี่ยผู้ชมครับนี่ลูกของจัมโบ้กี่เดือนครับตาตัวนี้
อันนี้สองเดือนครับ
สองเดือนใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับ ลูกของจัมโบ้ดูสีมันนะครับผู้ชมโอ้ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ฮะเนี่ยฮะลูกของจัมโบ้สองเดือน โอ้เยี่ยมนะครับจัมโบ้ไม่ธรรมดานะพ่ออยู่นู่นครับดูลูกมันอยู่เนี่ยโอ้เนี่ยผู้ชมครับตัวนี้นะครับคุณตา
อันนี้ผสมเทียม
อ๋อผสมเทียม ผสมเทียมเกือบจะคิดเองว่ะ <laughs> จัมโบ้เนาะ โอ้เนี่ยผู้ชมครับโอ้เยี่ยมจริงๆนะผู้ชม นี่คือลูกของจัมโบ้นะเนี่ยตัวนี้ครับผู้ชมครับ วัวสองเดือนนะครับสี สีเขาเรียกสีดีมากๆเลยสีเม็ดมะขามผู้ชมครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยครับตัวนี้คุณตามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
หมดมีหกตัว
หกตัวตัวนั้นพันธุ์อะไรครับคุณตา
นั้นผสมเทียมกัน
อ๋อตัวนั้นผสมเทียม
ครับ
เนี่ยผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับตาเนี่ย
วัวที่ที่ของเขาครับ
อ๋อที่ของเขาแต่เราเอาวัวมาผูกได้นะ เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นเพศผู้นะครับบรามันเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เหมือนกันเนาะ
นี่น่าจะใช้ได้อยู่
น่าใช้ได้อยู่ไหมครับอันนี้กี่ปีแล้วตา
อันนี้ สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนโอ้นะมันตื่นผมหรือผมตื่นมัน <laughs> เนี่ยผู้ชมครับ แต่ว่าโดนฉีดยามาใช่ไหมตาเนี่ย เนี่ยผู้ชมครับสิบหกเดือนเนาะตาเนาะ เนี่ยผู้ชมครับโอ้ใช้ได้เลยครับผู้ชม แข้งขาดีครับตัวนี้ครับ ด้านขวามือผมก็เป็นพันธุ์
ชาเล่เหมือนกัน
ชาเล่เหมือนกันใช่ไหมครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ตัวนี้น่าจะ หกปีหรือไม่ห้าหกปีแล้ว
หกปีแล้วใช่ไหมครับให้ลูกสวยไหมครับ
ลูกมันอีกสีขาวด้วยนี่
อ๋อลูกเขาสีขาวตัวเมื่อกี้นะผู้ชมครับเนี่ย ก็ถือว่านะให้ลูกสวยเหมือนกันนะตาถ้างั้นถ้าตัวเล็กขนาดนี้แล้วให้ลูกสวยนะตานี่ อันนี้ผสมหลอดใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับ มีราคาเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าถูกใจก็ยกยกคู่ไปเลยนะตาเนาะ ทั้งลูกทั้งแม่ได้เลยนะผู้ชมนะครับ อ่ะใกล้จะหมดแล้วครับผู้ชมด้านนู้นนะครับพันธุ์อะไรครับคุณตา
ชาเล่ลูกผสม
ชาเล่ลูกผสมเนี่ยเดี๋ยว
แม่แม่แม่มันตัวนี้
อ๋อแม่ของตัวนี้โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ โอ้
ลูกลูกไม่ใช่ลูกของตัวนี้
ลูกของตัวนี้
ครับ
แต่ว่าสีขาวให้ลูกมา
อันนั้นเป็นตัวผู้
สองตัวแล้วใช่ไหมครับตาเนี่ยผู้ชมครับ นี่วัวของคุณตามีแต่วัวสวยๆแน่ๆ
ให้ลูกให้ลูก
ให้ลูกสีแดงสดจริงๆเนาะตาเนาะ ทั้งที่ตัวเขาเป็นสีดำเนาะ ผู้ชมครับนั่นแม่สีดำๆเมื่อกี้นะครับให้ลูกเป็นสีแดงตัวนี้ครับ โอ้สวยนะตานี่ โครงใหญ่นะตาเนาะ นี่กี่ปีแล้วครับนี่
สิบหกเดือนเหมือนกัน
สิบหกเดือนเหมือนกัน
ก็รุ่นเดียวกันนี่
อ๋อคลอดรุ่นเดียวกันนะผู้ชมครับ นี่ครับสิบหกเดือน โอ้ตัวใหญ่ครับผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ ไม่เคยเห็นกล้องครับผู้ชมครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ <laughs> กลัวมันจะวิ่งมาชาร์จใส่ผมครับผู้ชมครับนี่ครับวัวสวยๆของคุณตานะครับนู่นตัวนั้นก็สวยครับไกลๆนู่นนะครับผู้ชมครับ
ไม่ไม่อยากขายมันเนาะ
อ๋อจะเก็บไว้ใช่ไหมครับ
ครับจะไปเป็นไอ้เขาเรียก ไอ้ลูกโคกนะ
ลูกคอกเนาะ
ครับที่เลี้ยงมาแต่กำเนิด
อ๋อผู้ชมครับนี่เป็นแม่บล็อกนะตาเนาะ
ครับ
วัวต้นกำเนิดของของฟาร์ม
ครับ
โอ้โหคุณยายใช่ไหมครับนี่
คุณยาย
กี่ปีแล้วครับตานี่
โอ้ไม่รู้นักกี่ปีเรา มันยี่สิบปีแล้วมั้ง
ยี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับให้ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกมันเกือบทั้งหมดเลย
โอ้ลูกมันเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ผมเพิ่งเกผมเพิ่งเคยเห็นวัวหน้าย่นนะเหมือนแก่คนแก่หน้าตาเนาะเนี่ยผู้ชมครับผมเพิ่งเคยเห็นวัวที่เขาหน้าแบบเหมือนคนแก่คือหน้ามันย่นๆนะผู้ชม
ลูกเขาเขามันติดชิดกัน
แสดง อ๋อเขามันจะชิดกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับ แสดงว่าวัวตัวนี้มีตำนานเนาะตา
ครับ
ไม่ขายเนาะ
ครับ
ผูกพันนะผู้ชมครับอยู่ด้วยกันมานานก็ให้เขาล้มไปตามใบของเขาเนาะ
ครับ ตามธรรมชาติ
โอ้ อุ้ยน้ำใจงามจริงครับผู้ชมครับโอ้ผมชอบมากเลยครับ สรุปนะครับผู้ชมตัวนี้ไม่ขายอยู่ด้วยกันมานาน ให้เขาล้มตามธรรมชาตินะผู้ชมครับโอ้เยี่ยมมากเลยคุณตาเนี่ยครับผู้ชมดูหน้าของคุณตาไว้นะครับเนี่ยครับ น้ำใจงามมากๆเลยนะผู้ชมขอบคุณมากเลยครับคุณตา
ครับผม
แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ก็กินพวก ไอ้เขาเรียกอะไรนะต้นต้นหญ้านะหญ้าอะไรหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
ครับหญ้าเนเปียบด
หญ้าเนเปียบด
ครับ
ได้กินหัวอาหารบ้างไหมครับ
มีหัวอาหารบ้างรับบ้าง
อ๋อหัวอาหารบ้างรำบ้าง
แล้วแต่ เรามีทุนนะ
อ๋อถ้ามีทุนแต่ถ้าไม่มีทุนก็เป็น
ไม่มีทุนพักก่อน
ไม่พักก่อนใช่ไหมครับอ๋อเนี่ยผู้ชมครับแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำไหมครับ
ครับผม
นี่ผู้ชมครับ เคยคิดที่เลิกเลี้ยงไหมครับ
โอ้ไม่ไม่มีความคิดเลย
ไม่มีความคิดเลย
ว่าจะเลิกเลี้ยง
อืมทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็ ผูกพันกับมันมาเรื่อยๆสู้สู้เข้าไป
อ๋อ ต้องสู้ใช่ไหมครับ โอ้ฟังแล้วชื่นใจครับผู้ชมครับฟังชื่นใจตั้งแต่ไม่ขายไม่คอกแล้วผู้ชมครับ
ขาย จะขายยังไม่ยังไม่อยากขายเลย
อืม อืม
สงสารมัน
สงสารมันใช่ไหมครับ แต่ถ้าวัวพวกนี้ถ้าซื้อไปเขาก็ไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ ผมว่าก็น่าจะได้ขายเนาะเนี่ยผู้ชมครับ วัวไอ้อะไรชื่ออะไรครับตัวนี้ครับ
จัมโบ้
จัมโบ้ให้ลูกสวยเลยผู้ชมครับลูกเขาแดงๆเมื่อกี้เนี่ยครับผู้ชม โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับจัมโบ้นะผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมจะขออนุญาตเสียงตายนิดหนึ่งนะครับผู้ชม หมาก็กลัวนะครับวัวก็กลัว
หมาไม่กัดนะครับ
หมาไม่กัดนะผู้ชมงั้นก็เหลือแต่วัวแล้วตอนนี้
ถ้าหมาไม่กัด
เนี่ยผู้ชมครับ นี่คือจัมโบ้นะครับ
วีทีวีมันไม่กัดนะครับขี้โยกมานะ
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือจัมโบ้นะครับ อือหือสวยงามมากครับผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ดู ท้ายของเขานะครับ ตัวนี้โหใหญ่จริงครับผู้ชมครับ ดูครับผู้ชม วัว พ่อพันธุ์นะผู้ชมครับให้ลูกสีแบบว่าสีมันเลยสีสีเม็ดมะขามเลยผู้ชมครับเนี่ย โอ้สวยจริงครับตัวนี้ครับผู้ชมครับ โอ้ที่เด็ดเลยผู้ชม สวยงามมากๆครับตัวนี้ครับผู้ชมครับ ผมว่าผู้ชมคงจะดูมีความสุขแล้วครับผู้ชมกับคลิปนี้นะครับผู้ชมโอ้ ทำไมมันสูงอย่างเลยครับไอ้ตัวนี้มันครับตา โอ้ โหนกมันสูงมากเลยตา โอ้มันใหญ่จริงๆนะผู้ชม ใหญ่มากๆเลยตัวนี้ครับ ผมเลยชอบจริงๆนะผู้ชมครับโอ้